นี่คือสีฮอตแห่งปีมอคค่าสำหรับพี่จิ๊บอะ
ฆ่ากูเถอะ
สีทองอะคนส่วนใหญ่จะมีออร่าแต่พี่จิ๊บอะสีเงินชัดมากเลยเนาะ
จริง
ใช่นี่คือออร่ามาอันนี้จะดูโทนของเราซึ่งจริงๆพี่จิ๊บเป็นคน contrast เยอะแปลว่าใส่สีสันตัดกันได้ดีเห็นเห็นไหมเข้ากับหน้าจ๋ามากกว่านี่เลยดูสว่างแปลว่าสีเทาเข้ากับพี่จิ๊บมากกว่า
เออจริง
ซึ่งไม่เข้ากับจ๋าเห็นปะถ้าเป็นโทนนี้นี่ไม่ได้เลยเออนี่ไม่ได้เลยใช่เพราะว่าเขียวโทนนี้ค่อนข้าง warm สีตรงข้ามเราแหละมาได้ดีเลยใช่อันนี้ดูดีเนาะ
วันนี้ดีค่ะ
เออมาได้ดีเลยกับสีชมพูนี่เข้ากว่าเลยเข้ากว่าเยอะเลย
ค่ะ
อยากให้ดูอีกสีหนึ่งนี่คือสีฮอตแห่งปีมอคค่าสำหรับพี่จิ๊บอะ
ฆ่ากูเถอะ ฆ่าเถอะ
เออค่าเถอะถ้าปรับจากมอคค่านะได้
ฆ่าเถอะ อ่า
อันนี้ดี ถ้าตัดสูตรสีนี้ได้สีนี้เหมาะเลยกับสอง
เออสองดีกว่าเยอะเลยค่ะ
ดีกว่ามากใช่
นี่น่ารักอ่ะ นี่น่ารักอ่ะ
เป็นตัววีนะตัววี
นี่น่ารัก
อ่ะฝั่งเนี้ยมันจะค้ำกว่าฝั่งนี้กับสองอืมพี่จิ๊บเห็นได้ชัดว่า summer เพราะฉะนั้น season ของพี่จิ๊บอะค่ะคือ cool summer แล้วใส่ได้หมดนี้เลยนะคะ